สวัสดีครับ ผมนาย Signal จากร้าน Signal Sport นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของเรื่องของการใช้งานที่เราได้เคยทำคลิปให้ท่านได้ดูกันไว้ รวมถึงการเปลี่ยนสายที่ได้เคยนำเสนอไปแล้วในรุ่น Invader 400 ซึ่งเกิดขึ้นพร้อมกันกับเจ้าตัวนี้นะครับ Rampage 360 นะครับ เคสนี้เป็นลูกค้าที่ท่านอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ก็ได้ส่งคันศรมาถึงมือเราแล้ว เราก็ได้รีบทำการเปลี่ยนให้นะครับ คือเรื่องของเครื่องมือเรื่องของอะไรเนี่ยอย่างที่เคยเรียนให้ทราบว่า เราใช้ของที่เป็นมาตรฐานตามที่โรงงานแนะนำอย่างชุดที่ใช้อยู่นี่เราก็นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกานะครับ โดยที่ช็อปในสหรัฐเองก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้ในการดูแลลูกค้านะครับ ก็อย่างที่บอกครับถ้าซื้อสินค้าจากเราเรื่องของค่าแรงเรื่องของอะไรเราก็ไม่ได้คิดนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องมือที่ใช้สำหรับหน้าไม้โดยเฉพาะนะครับ จะไปใช้กับธนูใช้กับอะไรไม่ได้นะครับ ซึ่งเรื่องของธนูเองก็จะมาใช้กับตัวนี้มันก็คนละประเภทกันครับ ซึ่งตัวนี้มันบีบได้แคบมากนะครับ จนถึง คัน reverse โทษนะครับ reverse นั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะมี reverse ที่เรียกว่าเล็กมากนะครับ ในสหรัฐเขาสามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ได้ โดยมีอะแดปเตอร์มาให้ใช้นะครับ ซึ่งถ้าเราไปใช้เครื่องมือผิดประเภทเนี่ย อาจจะทำความเสียหายให้กับตัว product ของเขาได้นะครับ เราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ผมก็บีบตัวนี้เข้ามานะครับ เพื่อหย่อนสายนะครับ แล้วก็ ใช้อะไหล่ซึ่งเป็นของแท้เท่านั้นนะครับ ที่เราจะนำมาใช้บริการให้ลูกค้าของเรานะครับ ในส่วนของอะไหล่เนี่ยผมเองก็ ต้องเรียนตามตรงว่าบางส่วนที่มันเป็นอันตรายอย่างเช่นการขึ้นสายของเจ้าตัวคันศรแบบนี้นะครับ มันก็ ใช้อะไรที่มัน ถูกประเภทตรงกับงาน มันก็จะไม่อันตรายไม่เสียหายนะครับ ก็เคยมีเรื่องของ ขอซื้อในส่วนของอะไหล่ของเราเนี่ยนะครับ เราก็ต้องคุยกันว่าเฮ้ยมันจะต้องใช้เครื่องมืออย่างนี้อย่างนี้นะครับ ถ้าท่านไม่ได้ใช้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเราก็เป็นห่วงในเรื่องของอันตรายนะครับ บางทีผมก็อาจจะไม่ได้ จำหน่ายในส่วนของ part ให้นะครับ โดยที่ทางลูกค้าเองเนี่ย หลังจากรับของมาแล้วหรือก่อนรับของเนี่ยผมก็จะขอคำสัญญาว่าถ้ามีอะไรตรงเนี้ยอยากให้ส่งมาให้ทางเราดูแล ซึ่งผมเองก็ไม่ได้คิดค่าบริการอะไรนะครับ ก็ถ้าเป็นลูกค้าของร้านเราเราบริการให้ฟรีอยู่แล้วครับ แต่ในส่วนของท่านที่ไม่ได้ซื้อสินค้าจากร้านเราก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ ยังไงก็ต้อง คิดกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราเองเราก็มีต้นทุนในการ ใช้งานสั่งซื้อเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ส่งมาดูแลกันได้ครับสำหรับอะไหล่ที่เรามีอยู่นะครับ ในส่วนของสินค้าที่เราจำหน่าย แต่ถ้าไม่ใช่สินค้าที่ทางเราจำหน่ายเนี่ยบางทีสายมัน ผิดรุ่นผิดฝาผิดเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้อง สั่งมาให้ท่าน ซึ่งก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าของทางเราแล้วเนี่ย เราจะเตรียมอะไรรอไว้เลย คือเสียหายมาเมื่อไหร่เนี่ย พร้อมที่จะดูแลกันได้ทันทีนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เสร็จไปฝั่งนึงแล้วผมกำลังใส่อีกฝั่งนึง เห็นว่ายังไม่ถึงจุดที่จะใส่สายนะครับเราก็จะต้อง เพรสมันเพิ่มเข้าไปนะครับ ง่ายๆครับแล้วก็ไม่มีอันตรายอะไรสำหรับเครื่องมือตัวนี้กับทางเรานะครับไม่ใช่เฉพาะผมนะครับทางคนที่ดูแลในส่วนนี้อยู่ก็จะมีความชำนาญในการใช้งานกันทุกคนเพราะเรานำเข้ามา ตั้งแต่เริ่มจำหน่ายมันก็เริ่มจะมีประสบการณ์กันแล้วครับเริ่มจะมีเรื่องของ การใส่การอะไรที่ ง่ายกันแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมหมุนเข้ามานะครับผมคิดว่าปลดเจ้าตัว cable string นี้ออกก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น main string หรือ cable string นะครับทางเรามีจำหน่าย ให้กับ ลูกค้าทุกท่านที่สั่งซื้อสินค้าของเราโดยตลอดนะครับ จัดให้ดูจัดให้ตรงให้ลงร่องให้อะไรเรียบร้อยนะครับ ครับเรียบร้อยครับง่ายๆสบายๆแค่นี้เองนะครับในการดูแลรับใช้ท่านที่ ส่งมาในส่วนนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายสำหรับเรื่องของการใช้งานเพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าครับ ไม่ต้องไปออกแรงไปอะไรมากมายเราก็สามารถ จัดการให้ท่านได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอร้องครับส่งมาครับ ยังไงก็ฟรีแล้วครับในเรื่องของค่าแรงเสียแต่ค่าส่งไปส่งกลับแค่นั้นเองนะครับปลอดภัยกว่าครับยังไงมีอะไรให้รับใช้อย่าลืมติดต่อมานะครับก็ในส่วนนี้คงจะเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าคันสอนของ Rampage 360 ชุดนี้นะครับถ้ายังไง ก็อย่าลืมเหมือนเดิมครับกดติดตามมาด้วยครับ ผมจะได้ไปพบท่านบ่อยๆนะครับมีอะไรรับใช้ติดต่อมากดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์กดลิงก์ให้เราด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ